ราคาทองคำกันต่อเนื่องเลยนะครับ สถานการณ์แบบนี้เป็นยังไงบ้างคุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท YLG Bullion and Futures นะครับ คุณฐิภาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ทิศทางทองคำเป็นยังไงบ้างคะไหลลงต่อเนื่องเลยค่ะ ถ้าผลการเลือกตั้งออกมาระหว่างสองคนนี้มันจะส่งผลให้ทองคำไปในทิศทางต่างกันยังไงคะ
ค่ะก็ตัวราคาทองคำเองนะคะสำหรับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยค่ะมีแรงเทขายออกมาบ้างนะคะก็หลังจากที่เรามองว่าตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแล้วก็มีการขายทองคำออกมาบ้างนะคะเพื่อเป็นลักษณะของการเอาเงินออกมาเพื่อไปเติมมาร์จิ้นของตัวตลาดหุ้นแต่ว่าก็ปรับลดลงมาไม่มากนักนะคะโดยที่ ลงไปที่ประมาณบริเวณสัก 1,858 เหรียญค่ะส่วนในสัปดาห์นี้นะคะปัจจัยที่เป็นไฮไลท์ที่ต้องตามเลยนะคะสำหรับตัวตลาดทองคำเลยก็จะเป็นในเรื่องของการเลือกตั้ง
ค่ะ
อาจจะต้องมาดูค่ะว่า
อืม
ท่านไหนเนี่ยจะได้ออกมานะคะแต่ว่าที่แน่ๆสิ่งที่เราเห็นเราเชื่อว่าน่าจะเห็นการผันผวนของตลาดทองคำทีเดียวค่ะเพราะว่าอาจจะได้เห็นจนถึงประมาณบวกลบ50เหรียญ
ครับ
US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะคะสำหรับตัวราคาทองคำเพราะว่า
ครับ อืม
ในระหว่างก่อนที่ผลจะออกมาเนี่ยค่ะก็คงจะมีโพลขยับขึ้นขยับลงก็น่าจะส่งผลกับการที่ทำให้ราคาทองคำเหวี่ยงโดยที่ในรอบนี้เองเนี่ยค่ะตอนนี้คือโดยรวมนะคะก็คือว่าถึงแม้ว่าคือถ้าเราอยากจะให้นักลงทุนเนี่ยมองเป็นภาพกว้างไปก่อนนะคะว่าถึงแม้ว่าประธานาธิบดีท่านไหนจะได้ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยค่ะแต่ปัจจัยพื้นฐานในแง่ของเศรษฐกิจสหรัฐยังไงเราเชื่อว่าก็ยังจะไม่น่าดีขึ้นภายในระยะเวลาอันใกล้
อืม ครับ อ่า อ๋อ
อืม
ดังนั้นเองก็ยังจะเป็นผลดีสำหรับตัวราคาทองคำนะคะไม่ว่า
ค่ะ
ครับ
คือยังไงก็ตามในช่วง1จนถึง2ปีราคาทองคำยังไงก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ
โอ้
อืม
ถึงแม้ว่าจะเป็นทางโจไบเดนได้หรือว่าจะเป็นทรัมป์ได้อยู่ต่อยังไงก็ตามเนี่ยเศรษฐกิจโดยรวมยังไม่ได้ฟื้นตัวทันทีดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำดังนั้นเองก็ยังดีกับตัวทองคำอยู่แต่ว่า
ค่ะ
อืม
คราวนี้เราก็มาโฟกัสในระยะสั้นว่าเอ๊ะแล้วฝั่งไหนจะได้จะส่งผลยังไงใครจะส่งผลบวกกับตัวราคาทองคำมากกว่ากัน
อืม อ่าค่ะ
อืมอืม
เนี่ยค่ะ
อืม
เราก็ออกมาดูทาง YLG เองเราก็ออกมาดูมันก็จะมีประมาณสัก4สถานการณ์นะคะว่า
ครับ
ถ้าแต่ละสถานการณ์แล้วจะส่งผลกับทองยังไงบ้างโดยสถานการณ์ที่เรามองว่ามีโอกาสเป็นไปได้มากเนี่ยจะมีอยู่2สถานการณ์สถานการณ์แรกเนี่ยก็คือว่าไบเดนเนี่ยได้
อืม ครับ
อืม
โดยที่ไบเดนได้แล้วก็ทั้งสสแล้วก็ทั้งสวเนี่ยเป็นของฝั่ง
อืม ครับ
เดโมแครตค่ะ
เดโมแครตทั้งหมดด้วยนะคะเนี่ยค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าในช่วงแรกเนี่ยเรามองว่าทองคำเนี่ยจะถูกเทขายเพราะว่าเรามองว่าห
อ่า
โอ้
ุ้นเนี่ยน่าจะร่วงลงเพราะว่านโยบายของทางไบเดนเองน่าจะไม่ค่อยสนับสนุนน่าจะส่งผลลบกับตัวตลาดหุ้น
อืม
ดังนั้นในช่วงสั้นตัวราคาทองคำอาจจะมีแรงเทขายออกมานะคะเพราะว่า
ครับ
ในแง่ของการเอาเงินสดเพื่อไปเติมมาร์จิ้นของตัวตลาดหุ้นแต่ว่าสุดท้ายระยะยาวเนี่ยค่ะตัวราคาทองคำเองก็น่าจะต้องกลับเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่านโยบายของไบเดนเองก็ยังเป็นนโยบายที่จะต้องกู้เงินมาเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
เนี่ยค่ะก็จะส่งผลกับหนี้สาธารณะของสหรัฐในภาพใหญ่นะคะ
ครับ
ดังนั้นก็จะส่งผลบวกกับตัวราคาทองคำแต่ในระยะสั้นอาจจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ
อืมครับ
ส่วนอีกสถานการณ์หนึ่งที่เรามองว่าเป็นไปได้มากเนี่ยค่ะก็เป็นสถานการณ์ที่พอผลการเลือกตั้งออกมาแล้วแต่ดันมีการโต้แย้งนะคะ
อ่า
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยค่ะก็จะส่งผลบวกกับตลาดทองคำค่อนข้างมากทีเดียวค่ะเพราะว่า
อืม
ถ้าอย่างที่ทรัมป์เคยบอกว่าถ้าเขาไม่ได้เนี่ยค่ะเขาก็จะทำทุกวิถีทางก็จะออกมาโต้แย้งซึ่งอันนี้ค่ะก็จะส่งผลบวกกับตัวตลาดทองคำค่อนข้างมาก
ครับ อืมอืม
ส่วนอีกสองสถานการณ์ที่เหลือก็คืออันนี้ก็จะเป็นกลางๆนะคะว่าไบเดนได้แต่ว่าฝั่งสวสสเนี่ยเป็นฝั่งตรงข้ามกันหรือว่า
อือหือ
ทรัมป์ชนะนะคะแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งตรงข้ามซึ่งสองสถานการณ์นี้ยังไงก็ตามสุดท้ายก็จะส่งผลบวกกับตัวทองคำในระยะยาวแต่ก็จะส่งผลบวกไม่ได้มากนักไม่ได้หวือหวานมากแต่ว่าก็กลางๆเพราะว่าภาพรวมของเศรษฐกิจเนี่ยค่ะก็ยังไม่ได้ดีขึ้นตัวเลขของผู้ติดเชื้อยังมีอยู่นะคะแล้วก็เศรษฐกิจยังดอกเบี้ยยังอยู่ในระดับต่ำแล้วก็อัตราหนี้สาธารณะของสหรัฐเนี่ยยังค่อนข้างสูงแล้วก็ยังต้องมีการขยายเพดานหนี้สาธารณะเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม ครับ
โอ้โอ้ค่ะ
อืมอืมอืม ดูประเมินสถานการณ์แนวโน้มแล้วจะขยับขึ้นได้ประเมินกรอบแนวโน้มราคาทองคำในช่วงเดือนนี้ยังไงบ้างครับคุณฐิภาครับ
ค่ะสำหรับในช่วงเดือนนี้เองนะคะราคาทองคำเนี่ยค่ะอย่างที่เรียนก็คือว่าพอในช่วงเลือกตั้งเนี่ยราคาทองคำมีโอกาสที่จะผันผวนค่อนข้างมากทีเดียวนะคะโดยที่เรามองว่าแนวรับของราคาทองคำเนี่ยค่ะมีโอกาสที่จะถ้าอย่างแนวรับแรกเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,850 เหรียญนะคะ
ครับ
ถ้าสามารถหลุดที่บริเวณ 1,850 เหรียญไปได้ค่ะแนวต่อไปเนี่ยจะลงไปทดสอบประมาณสัก 1,800 เหรียญ
อืม
ซึ่งถ้าเราดูเป็นเงินบาทเนี่ยค่ะ1,850
อืม
อยู่แถวๆประมาณสัก 27,200 บาทต่อบาททองคำนะคะแต่ว่าถ้าที่บริเวณ
ครับ
1,800 เหรียญก็อยู่แถวๆประมาณสัก 26,500 หรือว่า 26,600 บาทต่อบาททองคำอันนี้คือเป็นแนวรับนะคะ
ครับ แนวรับแรก
ค่ะ
ส่วนแนวต้านค่ะแนวต้านเนี่ยค่ะอยู่ที่บริเวณ 1,900 เหรียญนะคะ
ค่ะ
ก็คืออยู่แถวๆประมาณสัก 28,000 บาทต่อบาททองคำค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นกรอบจากนี้ไปนะคะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยค่ะถ้าเรามองว่าภาพรวมของราคาทองคำยังเป็นบวกอยู่ดังนั้นถ้าในแง่ของการที่เข้ามาซื้อของนักลงทุนเราก็ยังแนะนำนะคะว่าถ้ามีจังหวะการย่อตัวของตัวราคาทองคำเนี่ยค่ะนักลงทุนก็สามารถทยอยสะสมได้โดยที่สัดส่วนการลงทุนของทองคำที่ดีก็ควรจะ ถือทองอยู่ประมาณสัก 5-10% ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดของนักลงทุน
อืม
อือหือ
แล้วก็พอเวลามีการย่อตัวลงมาเราอาจจะทยอยแบ่งก็ได้ค่ะว่าแบ่งเป็น3ส่วนโดยที่ถ้ามีจังหวะการย่อตัวลงมาก็ค่อยๆเข้าซื้อทีละ1ส่วนค่ะ
อืม
อืมค่ะ งั้นวันนี้ควรทำอะไรไหมคะหรือรอผลการเลือกตั้งก่อนดีกว่าเลย
จริงๆ ถ้าลงมาแถวแถวแนวรับประมาณใกล้ๆเนี่ยค่ะ
1,850
1,850 ถึงประมาณสัก
1,850
27,000 ต้นๆก็สามารถทยอยสะสมบางส่วนได้
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
คือเรามองว่าสุดท้ายไม่ว่าท่านไหนจะขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีก็ตาม
อ่า ทองก็ขึ้น
แต่ว่าปัจจัยที่เป็นพื้นฐานมันยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะเพราะว่า
ค่ะค่ะ
อืม
นี้เองเราไม่เห็นอังกฤษก็กลับมาล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งแล้ว ในฝั่งยุโรปก็ยังค่อนข้างลำบากอยู่
เออใช่
ดังนั้นเองเนี่ยค่ะภาพรวมคือตอนนี้แล้วยิ่งเราก็เข้าใกล้หน้าหนาวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ครับ อืมครับ
โอ้
ต่างๆก็ยัง support ว่าเศรษฐกิจยังไม่น่าจะฟื้นตัวเร็วมากนัก
แพร่ระบาดนะ ค่ะ
ดังนั้นทองคำก็ยังเป็นหนึ่งในทางเลือก แนะนำว่าควรจะถือไว้เพื่อเป็นการกระจายความเสี่ยงค่ะ
อืม
แล้วจริงๆสัปดาห์นี้นอกจากเรื่องอเมริกานอกจากเรื่องภายในบ้านเรา มีปัจจัยอื่นๆที่ยังต้องติดตามอีกหลายเรื่องเลยใช่ไหมครับคุณฐิภาครับสำหรับทองคำ
ค่อนข้าง
อืม
ทีเดียวเลยค่ะ โดยที่ปลายสัปดาห์เนี่ยค่ะ ก็จะมีการประชุมของเฟดด้วยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราเชื่อว่าน่าจะเฟดในรอบนี้น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ เท่าเดิมอยู่นะคะ อันนี้ก็ยังเป็นส่งผลบวกกับตัวราคาทองคำ
ครับ
นอกเหนือจากนี้เองก็จะมีการประกาศ นอกเหนือจากนี้ก็จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางอังกฤษด้วยแล้ว
ครับ
ก็จะมีตัวเลขสำคัญสำคัญหลายตัวไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตรอย่างเงี้ยค่ะตัวเลขก็จะเป็นพวกตัวเลขเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐพวกนี้ก็ยังต้องติดตาม
เยอะเลย ครับ อืม
ดังนั้นสัปดาห์นี้เราเชื่อว่าน่าจะค่อนข้างผันผวนแต่
อืม
ครับ
ก็ยังแนะนำว่าถ้าลงก็แนะนำเข้าสะสมค่ะ buy the dip
อืม ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เอาละครับขอบคุณมากครับคุณฐิภาครับ
โอ้ชัดเจนมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องรอดูผลการเลือกตั้งสหรัฐรอปัจจัยหลายอย่างสัปดาห์นี้ทองน่าจะผันผวนยังไง
อือหือ
จับจังหวะดีๆคุณฐิภาให้ตัวเลขไว้ 1,850 เหรียญถ้าไปตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสัก 27,000 ต้นๆ
อ่า
พอจะเข้าไปซื้อได้ครับ
ค่ะโอ้แต่ถ้าสัปดาห์นี้ใครเล่น